ครับผมสวัสดีครับผมช่องอ้ายด้าคืนถิ่นดินสานครับ วันนี้จะมาทดสอบวาล์วลอยเส้นครับเป็นวาล์วสองห้องนะครับผม สองห้องลอยเส้นครับผม ครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบวาล์วครับแล้วก็ ติดธนูอยู่หัวนะครับผมติดหัวธนูครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาลองเบิ่งธนูก่อนนะครับผมสิดังประมาณใดครับ นี่ครับเดี๋ยวทดสอบธนูก่อนติดหัวนะครับผม นี่ครับ ติดหัวสนูวาล์วลอยเส้นครับ เดี๋ยวออกไปแลนทดสอบเบิ้งนะครับผม ติดตามชมนะครับเดี๋ยวหอดมองแล้วถ่ายเบิ้งครับผม นี่ก็มาหอดมองแลนวาล์วแล้วครับผม วันนี้จะล่อง เทสวาล์วครับผมก่อนสีปล่อยขึ้น ปล่อยข้างขึ้นครับ สู่ลมหนาว ปีหกสี่ครับ วันนี้ก็มาเทสวาล์วก่อนครับว่าจะได้ปรับปรุงแก้ไขตรงส่วนใดแน่ครับ เป็นวาล์ว สองห้องครับลมมีนิดนึงครับผม จะลองเทสเบิ่งครับว่า ใส่หางสั้นหางยาวห้องนี่ตัดหางสั้นหางยาวหลายปานใดครับ ตามชมครับพี่น้อง ไปไป
แม่นคือบ่ไว้ทางพี่ตวงมันนี่ คือไปไว้ทางหลังนั่น มักมันมา
ลมแห้งนะ เตรียมนี่ลม
เสียอุ่นต้องไปบ่ เฮ็ดไปทาง
บ่ได้ยังได้สามคืนค้างสามคืนค้างมาแล้วเนาะ
สอดลมสีน้ำแน่เนี่ยตักออกสีน้ำแน่สิ
โอ้เดินเปล่าวะ เนี่ย เนาะ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเตรียมขึ้นสู่ท้องฟ้าครับ ย่านได้ตัดหางออกอยู่นะครับ อย่าลืมหมุนเปิ้นธนูเด้อ เอา ขึ้นไปแล้วครับ มันหนักหางมันหนักหาง ก็หนักหาง
นักหาง ตัดออกตัว
เดี๋ยวไปเสือกยากกว่านี้ก่อน เอาถอยไป เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่าร่มก่อน หมุนเปิดน้ำแน่ เดี๋ยว ดู <laughs> ล่มมาถึงครับ คุณ กลางอยู่เสาธงเหรอครับปัน ฮะเดี๋ยวมาลองเทสไหมครับผม ไอ้ว่ามันดวง ดวงดวงน้อยแล้วก็ ปีกมันก็ จะแข็งจักหน่อยมันก็ สำหรับสู่ลมไอ้โลกครับ ก็เลยสิ นี่จักหน่อยครับ แก่เข้าไว้นะพ่อใหญ่ เรียบร้อยครับผม ว่าว ขึ้นตรงดีอยู่ครับแต่ว่า ไปบ่ถึงลมครับ ปีกแข็งไปหน่อยครับผม เดี๋ยวสิทำการแก้ไขใหม่ครับพอดี ตอนนี้เพิ่นก็ ไอ้ ตัดหญ้าสนามอยู่ครับ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะ